บัดนี้เป็นครั้งที่แปด ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายนพรัตน์ พุ่มมณี ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตตาคันชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราสัจจะสุนันตุสัคขโมคทัง สักเคกาเมจารูเปคิริสิขะตะตะเตจันทลิเควิมานี ทีเปรัตเถจคาเมตลุวนะขหนี เคหะวัตถุหิเกเต ภุมมาจายันตุเทวาชลทรวิสมัย ยักขคันทัพพนาคาทิฏฐันตาสันติเกยังมุนิวะ ละวะจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา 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 บทสวดดมการสิทธิคาถา นะโมโพธิสัตโธ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณัง อัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถหัตตายะสัพพปานินังปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหมาโหนตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพทา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินังปูเรตวาปารมีสัพพา ปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิง ปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปาติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัตโคจตุนังสุทธาวายสะ กายิกานังเทวานังเอตทัสโสติ อายังโขภควาสักเกสุวิหารติ กปิละวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเววะ อรหันเตหิสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกาเมยามะอุปาสังกัมมิตวาภควโต สันติเกปัจเจกถาถาภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภรวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปราเสยะ ปัสสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุ อัตตลาหิตาภควโตปุระโตปรุหังสุ อัตโขเตเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังติตาโขเอกเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอภาสิ มหาสมโยภวะมัสมิง เทวกายาสมาคตาอาคะตัมหะหิมังธัมมสมยังทักติขา เยวะอปราชิตสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเก อิมังคาทังอภาสิอัตตภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะลังโก สารทีวะเนตตินะเหตวาอินทรียานิลักขันติปันติตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวา คีลังเชตวาปรีคังอินทคีลังโอสัจจมะเตชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังทาคังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสติอปายาภูมิงปาหยามนุสังเทหัง เทวกายังปริปูเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปาติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติมันตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปาติตาอเหสุงเสยยาธาปิไมหังเอตระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติอนาคตมันทานัง อะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปาติตาภวิสสันติเสยยถาปิไมหังเตตา ละหิอาจิกิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ กิตตยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ ตังสุนาทสาธุกังมานาสิกโรธภาสิสามิติเอวัมพันเตติโต เตภิกขุภควโตปัจจันโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุสกัสสามิยัตถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตัตตาสมาหิตาปุถุสิหวาสลีนาโลมะหังสา พิสัมพุโนโอทตามนะ สาสุทธาวิปสันตมนาลิลา พีโยปัญจสเตยตวาวาเนกปิลวัฏเว ตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตัปปมะกาลงสุปัสสุตวาพุทธสสาสนัง เตสัมปาตุหระหุยานังอามานุสาสทาสัสนังอเปเกสตมัตตังกุสหัสสังอัฏฐรัตติงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัตสุงอเปเกนันตมัตตังกุสิสาสัพพะภุพาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวาวกิตวาจตักขุมาตโตอามันติยาสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยัคคาภุมมากปิละวัตวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามังภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเทมวตายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามังภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราหิตสัสสายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามังภิกขุนังสมิติงวนังเอเจเตโสละสัสสะหัสสายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามังภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสัตตายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามังภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชคหิโกเวปุลัสสะนิเวสนังพีโยนังสตะสหัสสัง ยัคขานังปริ รุปาสติ กุมพิโลราชคหิโกโสปะคัสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตาลัตโตปสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามะมหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุณโต ตัปปะสาสติ กุมพันธานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภะโว อินทนามาปะหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทวารามหาภลา อิทิมันโตชุติวันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโตตัปปสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุระ ดิสังทัตตะละโตทิคเนเววิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสา ทัตทัลละมานาอัตังสุวะเนปปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวนติกาทาสา มายากุ เรนตุเวเรนตุวิภูจวิโตสหจันทนากามาเสโตจะ กินุมันตุนิมันตุจะปมาโภ โอปมัญโยจะเทวสุโตจมะตลิ จิตตเสโนจะคันตโพนโรราชาสโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพลูสุริยวัชสา เอเตจันเยจราชาโนคันทัพพสหราชูภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภาสา นาคาเวสาลาสห ตัชกา กัมพลัสตจะเลอาคูปายาคาสหยาติปิ ยามุนาตถารัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปะคสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาระรันติ ทิพาทิชาปักขิ วิสุทธจักขูเวหาส สาเตวนมัชฌปัตตา จิตตาสุปันนาอิติเตสนามัง อภยันตทานาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปาวหะยันตา นาคาสุปันนาสรณมะกังสุสุทัง ชิตวัชิหะรัตยนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสาอสุราธานะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุติสหะ สาตัญจะภาริปุตตานังสพเพเวโรจนามกา สันนายิตวาพลังเสนังราคุพัทธภุภาคมุง สมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยธาคมุง วารุณาวารุณาเทวาโสโมจยสสา สหเมตตากรุณายาอิยา อาคูเทวายสัสสิโนตเทเสสถรากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนตุจะเทสาสหลีจะ อาสามาจะตุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นักขตาลุลักขติวา อาคูมันทวะละหะ กา วาสุนังวาสโวเสโตสักโกปคาปุรินทโททะเสเตทัสกากายา สัพเพนาวัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติวันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทมานา อภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคูสทาภูเทวาชาลมัคคิริ ขาริวะอริธากาจโลชาจะอุมมาปุปปนิสาสิโน วารุณาสหธรรมาจะอตุจาจะอเนชกา สุเรยรุจิราคาคูอาคูวสวะเนสิโนทัสเสเตสตกายกายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติวันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทมานังอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตลา กิตตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อัฏฐาคูหรโวเทวาเยจโลหิตวาสิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสกากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติวันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทมานังอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากลุมหะอรุณาอาคูเวข สาสหะ โอทาคหายหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตะ ละคชามิสกายสัสสิโน ทนายังอาคาปชุนโนโยสิสาอภิวัสติ ทะเสเตสกากากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทมานังอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาสิตายามอัตกายะ ยสัสสิโน สัพพิตลากามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมารหติโนอาคูอาทคูปารณิมิตาทะเสเตทัสกากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติวันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง สันเทเตเทวนิกายาสเปนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันชุเจยันจย สติทาสห ปวุฒาชาติมังคีลัง โอทคินา มานาสวัง ทักเขโมคาตลังอาคังอันทวะ อติตาดิตังสุภมะปะละมัตโตจะอุตตาอิทะ มะโตสหสันนังกุมารโรติโสตโสปคาสมิติงวนัง สหัสพัมมโลกานังสมาพรัมมพิติตติ อุปปันโนชุติมันโตภิกะ พิสมากายโยยสัสสิโส ตเสถะอิสราอาคูปันเจกวะสวัสสิโน เตจันจะมัชฌาโตอาคาปหิโต ปวิตวาลิโต เตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทเวสพัมมะเกมะละเสนาอภิกามิปัสสะ กันหัสสะมันติยังเอถะกันทหะพันตทะ ลาเคนะพันธมัตตุโว สมัตตาปริวาเทระมาโวมุตติตัญจะโกตินัง อีติตตะมเหสมหาเสโนกันนะเสนังอเปยสิ ปานินาตละมหาสัจจะ สลังกัตวาเพวลัง ยถาปวุสโกเมโขธนยันโตสวิสุโก ตัทธาโสปัจจุปาวัตติ สังกุโทอสวังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวาวะขิตวานะจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเตระเต มาละเสนาอภิกันตา เตวิชานธาภิกขโว เตจะอัป อาตัปปมากลงสุตวาพุทธสสาสนัง วีตะละเคหิปกกามุงเนสัง โลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิ ตะสังคามา พยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเต ชเนสุตาติ